ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง สำหรับใครที่กำลังสนใจมองหาสัตว์สวยงามนำไปเลี้ยง หรือหาช่องทางในการสร้างรายได้เสริมจากการทำเกษตร วันนี้คุณสงวนจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกถึงการเพาะเลี้ยงไก่ต๊อกตั้งแต่ต้นจนจบจะเป็นอย่างไรนั้น ห้ามพลาดเลยนะครับ
ครับนี่ก็จะพามาดูนะครับการอนุบาลลูกไก่ต๊อกนะครับ ตั้งแต่เริ่มจากการฟักออกจากไข่นะครับ แล้วก็มีการอนุบาลลูกไก่ยังไงนะครับ จนโตเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับผมมาครับไปดูกันเลยครับ ในส่วนของการอนุบาลลูกไก่นะครับ เราจะอนุบาลอยู่ในกรงนะครับกกไฟอยู่ประมาณ 20 วันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการย้ายกรงนะครับ เราดูที่ ความแออัดของลูกไก่ก่อนนะครับ 20 วันเขาแออัดมากแค่ไหนเราก็ทำการย้ายนะครับ โดยที่1 คูณ 2 ตารางเมตรนะครับผม1 คูณ 2นะครับ ตารางเมตรก็ใช้ลูกไก่อยู่ที่ประมาณ 120 ตัวครับผมในการอนุบาล 20 วันนะครับ จากนั้นเราก็ทำการย้ายกรงนะครับ ก็เพิ่มขนาดกรงที่ใหญ่ขึ้นครับ เพราะว่าในกรงเล็กเขาเริ่มจะแคบแล้วนะครับ เราก็จะย้ายมากรงใหญ่นะครับ ในกรงใหญ่เราก็ ขยายกรงขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 1-2 เท่านะครับ ก็อาจจะเป็น2 คูณ 2 เมตรนี้ครับผม ก็เพิ่มขนาดกรงขึ้นมานะครับ ในส่วนของอาหารนะครับ ในช่วง เป็นลูกไก่นะครับ 1 เดือนนะครับ เราจะใช้อาหาร สำเร็จรูปนะครับ เป็นอาหารไก่ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่เรามีใน ชุมชนของเรานะครับผมในพื้นที่ของเรานะครับ ขอแค่โปรตีนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 20% นะครับ ขึ้นไปครับ ก็มาใช้เลี้ยงลูกไก่ต๊อกนะครับผม ตัวนี้อายุ 40 วันนะครับผม ตอนนี้นะครับการเจริญเติบโตนะครับ ขนปีกขนหางขนลำตัวนะครับ เริ่มขึ้นเต็มหมดแล้วครับ เราไม่จำเป็นจะต้องกบไฟแล้วนะครับผม รุ่นนี้ก็คือ เราอาจจะใช้ผ้าคลุมนะครับ เพื่อให้ความอบอุ่นก็พอครับ ไม่ต้องกบไฟครับ เราก็จะยกกรงนะครับ สูงขึ้นจากพื้นนะครับผมประมาณ 90 เซนติเมตรนะครับผมเพื่อป้องกันหมาแมวนะครับ มาคุ้ยหรือว่ามากัด ลูกไก่ของเรานะครับ แล้วเวลาที่ เราเลี้ยงอย่างนี้ครับกรงเราจะได้สะอาดด้วยนะครับ พวกมูลของเขานะครับ ก็จะตกลงไปในพื้น แล้วก็จากนั้นนะครับ เราก็เอามูลของเขานะครับ กวาดไปใช้นะครับ ในการใส่ต้นไม้นะครับ ต้นผักหรือว่าต้นกล้วยที่เราปลูกไว้ครับผม นี่ก็จะเป็นไข่ไก่ต๊อกนะครับผม ซึ่งไข่ไก่ต๊อกนะครับมีความพิเศษนะครับ แล้วก็แตกต่างจากไข่ชนิดอื่นนะครับผม ก็คือ ในเปลือกไข่ของเขานะครับ จะมีลายจุดตามเปลือกนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับ ที่ทุกคนที่เลี้ยงไก่ต๊อกนะครับ รู้จักก็คือไก่ต๊อกนี้เปลือกแข็งมากครับ เหมาะมากครับกับการเวลาที่เราจะเพาะเพื่อทำการส่งขายไข่เชื้อครับผม เพราะว่าโอกาสที่จะแตกนี่มีน้อยมากครับ ครับผม แล้วก็เวลาที่เราฟักนะครับ ไก่ต๊อกนะครับ จะใช้เวลาในการฟักประมาณ 25-28 วัน ซึ่งไก่บ้านทั่วไปนะครับ ก็จะฟักอยู่ที่ประมาณ 19-21 วันนะครับผม อุณหภูมิที่ใช้นะครับผมเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 37.5 นะครับ แล้วก็มีความชื้นอยู่ที่ 65% ครับ ข้อควรระวังในการฟักนะครับ ก็คือ เราต้องทำความสะอาดไข่นะครับ ก่อนที่จะนำเข้าตู้ฟักนะครับ สามารถพ่นยาฆ่าเชื้อได้ เราต้องทำความสะอาดเพราะว่า เวลาที่เราเก็บไข่มาเราไม่รู้ว่าเปลือกไข่สัมผัสกับเชื้อ แบคทีเรีย หรือว่าเชื้อโรคตัวไหนนะครับผม เราก็เลยจำเป็นต้อง นำยาฆ่าเชื้อนะครับ มาฉีดพ่นนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดครับ เพื่อฆ่าเชื้อภายนอกสำหรับตู้ฟักที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับ ก็คือ ใช้ อยู่ที่ 1,000 ฟองครับผม แล้วก็ ในช่วงของ การฟักระยะของการฟักนะครับ 10 วันนะครับ ให้เราทำการส่องดูเชื้อนะครับ ดูเส้นเลือด ในไข่นะครับ ซึ่งจะใช้ เวลากลางคืนนะครับ หรือว่าอยู่ในที่มืดนะครับ ในการส่องไฟฉายนะครับผม หรือว่าไฟโทรศัพท์ก็ได้ครับผม ส่องดูครับผม ก็จะเห็นเป็นเส้นเลือด ถ้า ฟองไหนที่มีความโปร่งนะครับของแสงนะครับ ไม่มีเส้นเลือดอะไรเลย แสดงว่าไข่ฟองนั้นนะครับ ไม่มีเชื้อนะครับ ให้นำออกมาได้เลยครับ เพื่อบริหารจัดการตู้ฟักไข่ครับผมสำหรับฟาร์มของผมนะครับ มีอัตราการฟักอยู่ที่ 80-90% ครับผม ของอัตราที่มีเชื้อนะครับผม อัตราการ รอดนะครับของฟาร์มของผมนะครับ จะคำนึงอยู่ที่การบริหารจัดการตั้งแต่การให้อาหาร พ่อแม่พันธุ์เลยนะครับผม แล้วก็ไข่ที่ได้นะครับ เป็นไข่ที่มีคุณภาพนะครับ มีขนาดใบนะครับที่โตนะครับ แล้วก็ลูกไก่ที่อยู่ในไข่นะครับ มีความแข็งแรงสามารถฟักออกมาได้ 80-90% เลยครับ หลังจากที่เรานะครับไปดูในส่วนของการอนุบาลลูกไก่นะครับ การฟักไข่ของไก่ต๊อกนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ คอกพ่อแม่พันธุ์ไก่ต๊อกนะครับ แล้วก็บริเวณนะครับ พื้นที่ในการเลี้ยงนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ว่าเป็นยังไงธรรมชาติของเขาเป็นแบบไหนนะครับ ผมมาดูกันเลยครับผมครับผมสำหรับบริเวณที่เราเลี้ยงนะครับ เราจะเน้นแบบมีพื้นที่ เป็นลานกว้างนะครับ ให้เขาใช้ในการวิ่งผสมพันธุ์นะครับ เพราะว่าไก่ต๊อกเขาจะผสมพันธุ์ในพื้นที่โล่งนะครับ แล้วก็เรียบนะครับ ในส่วนของ บริเวณทั่วไปนะครับ ก็จะเน้นเป็นพวกมีต้นไม้มีต้นหญ้านะครับ ให้เขาใช้ในการหลบแดดแล้วก็ ในการไข่ของเขานะครับ เขาจะชอบไข่ในกอหญ้าในพื้นดินนะครับ เขาจะไม่ขึ้นไข่บนรังนะครับ บนกรงไก่นะครับ ผมเขาจะไข่ในพื้นดินครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลานนะครับสำหรับในการวิ่งนะครับ แล้วก็ อยู่อาศัยของเขานะครับ ก็จะมีร่มไม้มีอะไรให้นะครับ ผม ครับผมก็จะเน้นเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็จะพาไปดูนะครับ จุดที่เขาไข่นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ผม เดี๋ยวผมพาไปดูครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ แม่ไก่ต๊อกนะครับ มาวางไข่นะครับ โดยที่สังเกตดูนะครับ นี่ก็จะเป็น ตัวนี้คือไข่ปลอมนะครับ เอามาไว้ล่อนะครับ แล้วไข่ของเขาเองนะครับ คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือไข่ไก่ต๊อกนะครับ ผม เราจะเก็บออกทุกวันนะครับ เพราะว่าไก่ต๊อกเขาจะไข่ในหน้าฝน ฤดูฝนนี้ก็ฝนตกบางทีตกทุกวันนะครับผมในช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นเงี้ย เราต้องมาเก็บออกครับ แล้วก็จะเอาไว้แค่ไข่ปลอมนะครับ เพื่อล่อเขาในวันพรุ่งนี้เขาก็จะกลับมาไข่เหมือนเดิมครับ ผม ทำแล้วมีความสุข ผมเชื่อมั่นครับ ว่าสิ่งที่ผมเลือกไม่ผิดครับ แล้วก็ผมก็จะพยายามทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม จะไม่หยุดแค่นี้แน่นอนครับ